ารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไง อันนี้เป็นส่วนสำคัญของหลักสูตรบูรณาการหรือ education ในเรื่องของแผนการเรียนรู้นะคะ ที่สำคัญนี่เป็นเรื่องของแผน ต่อมาในเรื่องของ ความสอดคล้องเนี่ยอย่าลืมจุดประสงค์ที่จะบอกว่า เกี่ยวกับ หลังผลสอนที่มันจะลิงก์กันมาตลอดในแผนการสอนนั้นคือ1ชั่วโมงเท่านั้นนะคะท่านเลือกมาแค่1ชั่วโมงในการส่ง แล้วก็จำกัดหน้าเรามาดูว่าปีนี้จะจำกัดหน้าเท่าไหร่ ก็ติดตามทางเว็บไซต์ ซึ่งเขากำลังจะประกาศในสัปดาห์หน้านะคะว่ากำหนดให้กี่หน้าตามนั้นนะคะ ตามหน้าอย่าเกินแม้บรรทัดเดียวก็ไม่ได้ เขาจะนับจำนวนหน้าตามที่เขากำหนดให้ ถ้าไม่เช่นนั้นจะตก อย่างปีที่ผ่านมาแผนและโครงงาน เลยหน้านิดเดียวค่ะบรรทัดเดียวแท้ๆก็ไม่สามารถให้ได้ก็คือเป็นไปตามเกณฑ์เนาะทีนี้มาดูในเรื่องของโครงงานขออภัยเร่งไปนิดนึงนะคะต้องขออภัยเดี๋ยวเรามีอะไรหลังไมค์ก็คุยกันได้นะคะ นี่โครงงานคุณธรรมในหนึ่งโครงงานเนี่ยเมื่อกี้ท่านอาจารย์บริษัทได้อธิบายโครงงานเฉลิมพระเกียรตินะคะ ซึ่งก็มีความคล้ายคลึงกัน มันจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่มันจะไปโชว์ตอนที่ส่งรายงานโครงงานคุณธรรม และจะไปตัดเชือกสุดท้ายตอนที่สัมภาษณ์ที่เด็ก present งานโครงงานคุณธรรมนะคะ มันจะไปตัดกันตรงนั้นที่จะมองให้เห็นว่า เด็กทำใช่ไหม หรือคุณครูเขียนขึ้นนะคะ อันนึงที่เมื่อกี้ท่านอาจารย์เมษาเตือนก็คือเรื่องของเวลาสำคัญมากนะคะ ไม่ บางคนเขียนว่าสิ้นสุด คำสั่งก็บอกว่าในกรอบของเกณฑ์คือสิ้นสุดภาคเรียนที่1 2567 คือมีนา 2568 ใช่ไหมคะ แต่บางคนใช้พศปัจจุบันคือ 68 มาใส่ แค่เพียงเลขตัวเดียว สามารถปรับตกเลยนะคะ ตรงนี้ให้ระวัง เพราะนั้นเวลาส่งงาน 1 ตรวจพิสูจน์อักษรนะคะ 2 ตรวจรูปแบบของมันว่าถูกไหม 3 ตรวจความเที่ยงตรงและถูกต้องตามลักษณะเกณฑ์นะคะ และ 4 ข้อสำคัญ ในเรื่องของความแม่นยำในการเขียนโครงงานในล็อตที่เป็น paper นั้นทั้งหมด แล้วก็รูปภาพก็กำหนดให้ 6 รูปหรือ 4 รูป 2 หน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูให้ละเอียดนะคะ นี่มาดูในส่วนของโครงงานคุณธรรมที่ส่วนใหญ่จะพลาดอย่างน่าเสียดาย นอกจากจะเรื่องเวลาแล้วก็คือเรื่องของกิจกรรม มักจะนำ